สระเอะ สวัสดีครับน้องๆคนเก่ง ลองบอกสิครับว่าสระที่เห็นอยู่คือสระอะไร และสระที่ได้เห็นไปนั้นคือสระเอะครับ คนเก่งลองบอกสิครับว่าสระเอะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว เก่งมากครับ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น แล้วตำแหน่งของสระเอะล่ะ อยู่ตรงไหนกันนะ ตำแหน่งของสระเอะนั้นจะเขียนสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะไว้หลังพยัญชนะต้น เรามาดูตัวอย่างคำกันนะครับ เช่น เตะ เละ แต่ถ้าหากมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูแล้วเขียนไว้บนพยัญชนะต้น จากนั้นจึงเขียนตัวสะกดตามหลัง เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำกันนะครับ เช่น เห็ด เป็ด เข็ม เด็ก เล็บ เต็ม เจ็บ เก็บ เย็น เร็ว เค็ม เหม็น เจ็ด สระเอะเป็นสระเสียงสั้น ตำแหน่งของสระเอะจะเขียนสระเอหน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะไว้หลังพยัญชนะต้น หากมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูแล้วเขียนไว้บนพยัญชนะต้น จากนั้นจึงเขียนตัวสะกดตามหลัง เช่น เตะ เป็ด เข็ม รู้จักกับสระเอะแล้ว น้องๆคนเก่งอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ